โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เออเลิกทำไมมึงทำตัวแบบนี้วะ
ที่ได้คุยที่ไหนทุกวันนี้
ตัวไม่ดีเลยนะพี่เลิก
เออ
แฟนเกลก็ไม่อยู่กับเกลสิคนเป็นแฟนเขาก็ต้องอยู่ด้วยกัน
ไอเอ๋อนี่มันเอ๋อจริงๆเลยเนาะ
เกล
พี่ไม่ได้บอกเลย
เอออยู่อย่างนั้นนะเออ
อยู่ไหน
ชิปเป่งนี่
เหมือนตอบคนละประโยคกันอะ
มาละ
อืม
เกลจำไว้นะหนึ่งคนเขา
อืม
ทิ้งเราให้ตายแต่อีกคนเขาให้ลมหายใจอ่ะก็เกลว่าเลือกเอาละกันว่าใครให้ลมหายใจเกล
อยากขี่วัว มา มา
เอามาเต้นคนเดียวเหรอ
หนูให้เกลขี่ได้พี่ให้เกลขี่ได้หรือเปล่า
โอ้ย เพิ่มอีก3 วัน
ฮะไม่เอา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  ไม่เอา เหลือ6แล้วนะไอ้เหลือ7ละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเหลือ3
ไปเลยค่ะพี่วัวหุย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 ฮี่ขอขอฮี่ขอขอ อุ้ยมันเป็นม้าหรือเปล่าวะ
มาก่อนด้วยซ้
ใครขำอะไรวะ
ฮะ
อ้าว
ไอ้เริ่มเมื่อกี้ขำเหรอ
ปล่อยน้องเนวทำไม
โอ้
พี่วัว
ก็
ตุนขี่คอไม่ตุน
ไหน ขี่ตัวไหนอ่ะ หนูลืมลิง
พี่จินไปฟังที่เขาพูดอะไรกันน่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยว แกก็เป็นหนูไปฟังดิ
เออว่ะ หนู
หวานนะ
โอ้โห
หนูเต็มไปหมดเลยว่ะ
แลนนี้สกปรกจัง
อีเหี้ย
พี่แอนสองข้อปะ
กรมอนามัยต้องเข้าแล้วปะ หนูเยอะตัง กรมอนามัยต้องเข้าแล้วนะ อีหัวชมพูนะที่ยืนข้างตรงนั้นนะสกปรกสุดเลย
อีโป
หมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้ง
ย่าหมูมัน
ไอเหนียวชอบหมูเด้งมันอะ
ภาพไม่ได้นะ
พี่จินตีหนู
เกลไอ้นี่หนูมายืนเรียงกันเลยแล้วก็ให้พี่จินพูดให้ว่าใครคือเกลตัวจริง
เอ
พูดดี
วันนี้มีคำถามจากทางบ้านว่าหนูตัวไหนคือมิเกลตัวจริงถ้าตอบถูกหลอดจะได้คืนดีกับมิเกลไปเลย
อ่า แป๊บนึงขอดูก่อน
ตัวไหนนะ
โหเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลย
ตายสุด น่ะตัวที่ไม่อยู่นิ่งอ่ะที่อยู่นิ่งไม่ได้น่ะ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 ที่ขยับตลอดเวลาน่ะ
ไม่ถูกต้องนะ
อดคืนดีกับมิเกลเลยเสียดายจังฮ่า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 
หนูว่าแล้วเราขยับเบียร์เขาจะคิดว่าเป็นไอเกล
อดได้รางวัลคืนดีเลย เอ๊ะแต่เรามีรอบแก้ตัวให้นะลองทายอีกหนึ่งที่
หรือเราต้องลองเป็นลิงเขาถึงจะรู้ว่าใครคือเกลตัวจริง
เกล
โน่นโน่นโน่นนี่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 ตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหน
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
กูอยู่นี่ค่ะ กูอยู่นี่
ตัวนี้ตัวนี้เขาอยู่ไม่นิ่ง ใช่ไหม
เอ๊ะ ผิด อดเลยอดคืนดีกับมิเกล
มีอีกรอบไหมมีอีกรอบ
หมดแล้ว
ลิงไหมเป็นลิงไหมลิงลิงลิงตัวไหนเอาตัวขาวหรือตัว
เอาอะไรไปถูกเนี่ย
จะไว้
เลอร์
สีอะไร
เหรอ
เออหลายสีมีสองมันมีสองสีอะสลับกัน
โอ้โหลิงกี่ตัว
รอบนี้จะเป็นรอบใหม่กับ challenge ใหม่
โอ้โห
หามิเกลตัวจริง ถ้าตอบถูกจะได้คุยกับมิเกล10 นาที
10 นาทีมีค่านะพี่หลอด
แป๊บนึง
เอ๊ะตัวไหนคือมิเกลตัวจริง
นี่นี่ตัวนี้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 
ไม่ใช่ค่ะ
อดคุยกับมิเกลแล้ว น่าเสียดายจัง
เลิกพี่ท้อว่ะ
แม่งทายไม่ถูกสักอัน เออ
อะไรนะเพื่อน
ให้คนเด๋อทาย
ไม่
อ่ะให้อีกรอบนึงแต่ เอาของรางวัลจะเปลี่ยนใหม่เป็นรถเหลือคุยกับมิเกลได้แค่5 นาที
อืม
ใครถูกรับไปเลย5 นาทีสุดคุ้ม
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวที่เต้นอยู่นะนี่นี่นี่ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ฮ่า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 ไม่ใช่
ขำว่ะ
ผิดแล้วล่ะโห น่าสงสารเขาแท้ๆบุญมีแต่กำบังอดคุยเลยฮ่าฮ่าฮ่า
โคตรซ้ำโคตรซ้ำอ่ะ
มึงโดนเหรอ
ขำปวดท้องหมดแล้ว
โดน
แล้วจะเลือกขนาดยังแยกไม่หมดไอเกลอยู่ไหนเนี่ยเกลอยู่ในนี้จริงเหรอ
อยู่มันต้องอยู่สิ
ตรงไหนคือเกล
ไม่เห็นเกลพูดเลย
นี่ไงกูอยู่นี่ เนี่ย
หัวเราะอยู่เลย
เอาหัวหน้าเผา
สงสารว่าเกลไม่ไปเขาหน่อยไม่คุยกับเขานั่นหรอ ไม่เขาหน่อยดิโธ่
ให้เราลองพูดไหมให้ปากขยับแบบ
วะ
เขาจะได้เดาว่าคน
เนี่ยสัก3 นาทีก็ได้ลดเหลือ3 นาที
นี่แหละให้เกล
เอาล่ะ
ให้เกลพูดแบบ
เห็นถึงความ
หนึ่งแล้วปากจะขยับให้เขาหาว่าคนไหน
ตั้งใจ ของแก จะให้ทายใหม่
เกลเต้นคนเดียว
อีกรอบนึงแต่รางวัลจะเหลือแค่คุยกับมิเกล3 นาที
คนที่เต้นไม่ใช่
ลิงยืนหน้ากระดานเลย เอ๊ะตัวไหนคือมิเกลตัวจริง
กูอยู่นี่ค่ะกูเต้นคนเดียว
ไม่ได้มีกฎอะไรใช่ไหม
จดอะไรให้ทายเฉยๆ ห้ามใช้ตัวช่วย
อะไรอะก็เดี๋ยวที่โกงอะ
วนใหม่วนใหม่วนใหม่
ไม่ไม่ไม่
โอ้รอบนี้ชี้ให้แล้วนะเนี่ย
โกงมาก
อุตส่าห์ชี้ให้
คิดออกเมื่อกี้เลย
ต้องคุยตลอดชีวิต
ก็ไม่เห็นมีกฎบอกเลย
มันบอกไม่ต้องคุยตลอดชีวิตแล้วอ่ะ
อุตส่าห์ชี้ให้ตั้งสองตัว
เอออุตส่าห์นั่งชี้ใบให้ นี่แหละพวกขี้โกง
แบบ เต้นอยู่ตัวเดียวด้วยนะเมื่อกี้ก็ยังทายไม่ถูกพ่อจะเอ๋อเลย
โดนว่ะโดนว่ะ
โดนว่ะโดนว่ะเพื่อน
เกลเขาคงจำเกลไม่ได้จริงๆแหละไม่ได้รักเกลแล้วแต่จำเกลไม่ได้
เขาไม่ให้ความสำคัญเลยแบบมองยังไงก็มาออกอะว่าเป็นเกลอะ
จริง
ไงก็รู้ว่าเป็นเกล
มัวมันไม่ได้จับให้เขาเห็น
พี่เชอ ทายซิคนไหนคือเดว
นี่ไงเกลนี่ไง
ไหนให้พี่เชอทาย
ทันเดอร์อยู่ไหนอะ
มันไปแล้วปะ
พี่เชอทายซิคนไหนคือเดวทุกคนวิ่ง
พี่เชอทายถูกปะ
สำหรับวันนี้พิธีกร
ไปกันเถอะ เฮ้ยหรือว่าเอางี้ดีเราเป็นนกแล้วก็บินให้พี่หลอดทายไหม
จะเป็นนกเป็นลิงยังทายไม่ถูกเลย โอ้ยบินไม่เป็น
ว่าไง ได้อยู่ไหนอะ
กูอยู่นี่ค่ะ มึงไป นี่ค่ะ
เอ๊ะไปไหน
ใช่ค่ะ จิกตูด
ไปรอแป๊บนึง
ใช่ไหมเนี่ย
ไอเกลเป็นผีเหรอ
เกมอะไร
เฮ้ยมันลงยังไงอ่ะมันยากจังอ่ะเป็นนกเนี่ย โอ้ยช่วยด้วยเร็วๆลงไม่ได้ เพื่อนมันลงยังไงอ่ะ เพื่อนถ้าเราบินอยู่ข้างบนมันลงยังไงอ่ะ
กด W W เอ้ยกดอะไรบ้างวะ
ตกมาแล้ว
แค่ W
แค่ W แล้วก็ใกล้ถึง
ชีวิต
ฮะ เฮียตกใจไม่เอาไหมกูไม่ขึ้น
มึงมามึงเชื่อใจกูกูบินเป็นกูเก่งมาก
เฮ้ยมีไก่ด้วย
ไอพี่หลอดแม่งชอบโกงทุกอย่างเลยนะเว้ย
รถอยู่ที่แลนด์อ่ะมาเอาเดี๋ย
ว่าไง
แลนด์โรงพยาบาลแฟน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ว่าไง
เกมผีไหม
ฮะ
เล่นเกมไหม เล่นเกมผีไหม
เกมผีอะไรคะ
ผีที่ มันจะมี5 คนใช่ไหมก็คือเหมือน feel ประมาณว่าแบบไปสำรวจเสร็จปุ๊บ แล้วก็มีหนึ่งในนั้นเป็นไอ้นี่เป็นหนึ่งในเพื่อนเราอ่ะ เป็นผี แปลงร่างเป็นผีได้แต่สุ่มๆเอาว่าใครเป็น ก็จะมีผีตัวจริงกับผีตัว
มันต้องซื้อเหรอ
ใช่ เล่นไหม
พี่พลอย
เท่าไหร่อ่ะ
พี่พลอย
โอ้สภาพโจร
เท่าไหร่
ไม่มีใครรู้เลย
เล่นไหม
เนี่ยแท็ก
ถามว่าเท่าไหร่
ถามว่าเล่นไหม
ทำไม
ครับมานี่
เล่นไหมล่ะ
เล่นกับใครมั่ง
มีพี่
มันต้องไก่ไปปน
ไอเหนียวไอเลอร์ แล้วก็เรา นะ พี่ เหนียวเลอร์เรา แล้วก็ออม
พี่พลอยพี่พลอยพี่พลอย
เท่าไหร่
แต่คันนี้ขายไหมครับพี่
พี่ออมอีกละเล่นกับพี่เหนียวสินะ
ออมเล่นไหมออม ออม เล่นเกมผีไหม ไม่ใช่เกมผีอะเกมสัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เล่นไหม ไอเหนียวมันจะเล่นนะเล่นไหม เกมชื่อว่าเป็นไง Nuclear Nightmare Nuclear Nightmare Nuclear Nightmare เล่นไหม
น้องเดวก็เล่นได้แต่เล่นได้ถึงตี 1นะคะ
ได
ต้องไป้เล่นนาดอบค่ะ ตอนนี้ก็ว่างอยู่
ได้ ได้ไหม
เล่นได้ค่ะ บอกเกมมาจะได้โหลดเนี่ย
Nuclear Nightmare
เขียนไม่เป็นค่ะ
NU
เท่าไหร่อ่ะ
NUCLEAR แล้วก็ Night ที่แปลว่ากลางคืนแล้วก็
ถามว่าเท่าไหร่
Nightmare แปลว่าฝันร้ายอ่ะ ไปดูตัวอย่างดิ
เท่าไหร่วะ
เท่าไหร่อ่ะเกมอ่ะ
NUCL
หืม
ทำไมไม่เห็นขึ้นเลย
ลองดูก่อนก็ได้
มันตอบตรงคำถามป่ะ ทุกคนพี่หลอดมันหูตึงหรือยังไงสิไหนบอกสิ จำไม่ได้ก็บอกว่าไม่รู้สิคะ เดี๋ยวกูถามราคาไปแต่กูได้อะไรก็ไม่ ไม่ได้ยินเหรอ วิ
ดูยัง
ดูแล้วค่ะ แป๊บนึงนะคะ ตังหมด
หืมคืออะไรนะ
เติมแป๊บ
อะไรตังค์หมดตังค์โทรศัพท์หมดเหรอ
ใช่ค่ะ ตังโทรศัพท์หมด
ทำไมตังค์โทรศัพท์หมดอ่ะ ของพี่ไม่เห็นหมดเลย โอเครู้แล้วไม่เดี๋ยวน้องเล่นถึงตีหนึ่งอะ เล่นไหม
โหลดแป๊บ
โอเค
ทุกคนเน็ตมันน่าจะหลุดหรือยังไงเดี๋ยวขอโทษด้วยนะถ้าเน็ตมันขัดข้องอะ ถ้า stream มันหลุดไปหรือยังไงว่าหนูโหลดเกมอยู่อะ ไม่รู้ว่ามันจะดึงเน็ตไหมอะ เปิดบวก5นาทีถึง 12.15 แค่5นาทีนะถึง15พวกแกจะบวกเว้ยไม่บวกหรอก เพราะว่านี่มันก็เยอะแล้วจะบวกอีกทำไมอีก
อันหญิงใครโกรธ อันหญิงใครกดอ่ะ
กดเหรอ
มึงไปไหม
กำลังไป
เปิดบวกค่ะเปิดบวกใช่ค่ะเปิดบวก บวกละ100ลบ 50
เดี๋ยวมานะแป๊บนึง
โดเนทได้นะคะทุกคน
เต็มที่เลย
ขอบคุณพี่นะขอบคุณนะคะสำหรับ โอ้เป็นไก่แม่งกระโดดยังกระโดดไม่ได้เลย
โกดโกดโกดเลดี้สามคน
พี่คิดตันเอ้ยพี่คิดตันไปเปล่ามิเกลไปไหม
ได้
เขามีเต็มที่เลย ทียาพลอย
เพื่อน
มันกี่นาทีอะ
3 นาที 30
โดมันขึ้นจอ มันขึ้นจอค่ะ
ทำไมเดวขับรถไม่ได้
เอาลืมไป หรือมันเขาไม่ให้แมว เอ้ยให้หมาดิ